สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์ประจำหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ สาม พฤษภาคมโปรแกรมฟุตบอลยังคงมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับ ผมยังโฟกัสไปที่การวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไต้หวันนะครับหนึ่งคู่ที่น่าสนใจเป็นการเจอกันระหว่างห่างหยวนนะครับเปิดบ้านพบกับหมิงฉวนยูนิเวอร์ซิตี้นะครับคู่นี้สถิติเก่ายามเจอนะครับกันนะครับเป็นห่างหยวนเนี่ยทำได้ดีกว่าเยอะมากครับห่างหยวนครับเป็นทีมที่พัฒนาผลงานเนี่ยดีขึ้นมาในช่วง สองถึงสาม ปีหลังสุดนะครับแล้วก็ฤดูกาลก่อนเนี่ยพวกเขาจบอันดับสามของตารางครับจุดแข็งครับคือเกมในรังนะครับที่ดุดันเป็นอย่างยิ่งครับเก้าเกมหลังสุดครับที่เล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองเนี่ยพวกเขาชนะถึงแปดครับเสมอหนึ่งแล้วก็จุดแข็งเนี่ยคือเกมรุกครับที่ยิงกระจายนะครับรวมกันถึงสามสิบสองประตูนะครับเฉลี่ยนัดละ สามจุดห้า ประตูนะครับวันนี้ครับเปิดบ้านเจอกับทางมิงฉวนครับยูนิเวอร์ซิตี้เนี่ยซึ่งเกมบอลเนี่ยเป็นรองบานเปิดนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ใช้นักเตะพลังหนุ่มแล้วก็นักเตะกึ่งอาชีพเนี่ยลงเล่นมากกว่าทำให้ผลงานเนี่ยถือว่ายืนระยะลำบากนะครับแล้วก็มักจะมีแผ่วปลายอยู่เป็นประจำนะครับมาเจอกับทางห่างหยวนครับซึ่งทรงบอลเนี่ยเหนือกว่าเยอะครับแล้วก็วันนี้ครับแนวรุกตัวเก่งอย่างทางรูอันแอนเดอร์ซอนครับหรือเอมานเอลแล้วก็ทางอูเฉินอยู่เนี่ยต่างอยู่กันคนครับเพราะฉะนั้นครับที่เปิดมาให้ทางห่างหยวนนะครับเป็นต่อที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วก็เริ่มไหลต่อค่อนข้างแรงนะครับผมมองว่าไม่แพ้ครับเชื่อว่าสุดท้ายครับห่างหยวนครับที่ดูดันในรังแล้วก็เกมรุกเนี่ยทรงพลังมากกว่ามีโอกาสชนะครับตั้งไว้สองเมตรแล้วก็มีโอกาสเทเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์ทางห่างหยวนนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ